แรกที่จังหวัดภูเก็ตนะครับนี่จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เจริญจิตภาวนาบูชาคุณแผ่นดินเพื่อถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมพระหลวงกรมหลวงราชสาสินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาครับ โดยที่ศาลากลางจังหวัดภูเก็ตนะครับพระณรงค์ณัฐพะโลนะครับหรือว่าพระผู้ว่านะครับเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์เจริญจิตภาวนาบูชาคุณแผ่นดินดังกล่าวนะครับในโอกาสนี้พระณรงค์ได้กล่าวสัมโมทนียคาถาโดยมีใจความว่านับเป็นพ้นนับเป็นพลานิสงส์อันยิ่งใหญ่ที่เกิดจากเหล่าคณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดภูเก็ตที่ได้ร่วมจัดกิจกรรมไล่ประการให้สำเร็จนะครับเพื่อเป็นพลังบูชาแผ่นดินประการแรกเนืองในปีใหม่ที่จะถึงนี้นะครับเป็นปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจะทรงเจริญพระชนมายุครบรอบเจ็ดสิบสองพรรษา
ค่ะ ค่ะ เจริญ ค่ะ
ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ
ค่ะ
เพื่อน้อมรำลึกซึ่งพระมหากรุณาธิคุณจึงพร้อมใจกันจัดกิจกรรมอันเป็นมหามงคลนี้โดยถือเอาวันที่สิบนะครับเป็นเลขมงคลนามแห่งราชการ
ค่ะ อืม
รวมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่ได้เสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบเปิดศาลากลางจังหวัดนะครับเพื่อให้คนในชาติมีจิตสำนึกรักและห่วงแหนจงรักภักดีทำรงไว้ซึ่งสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ครับ
ค่ะ ค่ะส่วนประการที่สองค่ะเพื่อเป็นการเจริญพระพุทธมนต์เจริญจิตภาวนาเพื่อถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาค่ะเพื่อเป็นพลังปัจจัยให้พระองค์ทานได้ให้จากอาการประชวรโดยเร็ววันค่ะและประการที่สามประการสุดท้ายค่ะคุณผู้ชมค่ะเพื่อเป็นการเฉลิมฉลององค์พระพุทธธรรมรงค์มิ่งเมืองค่ะซึ่งเป็นพระพุทธรูปสำคัญของศาลากลางจังหวัดภูเก็ตเลยให้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของข้าราชการเจ้าหน้าที่และพุทธศาสนิกชนได้กราบไหว้สักการะกันเลยค่ะรวมไปถึงการยึดมั่นในคุณธรรมแห่งพระพุทธศาสนาให้กับบ้านเมืองสืบไปนั่นเองค่ะ
อืม